มือเดียวบักเสียงไงมาครับ เสียงไงมาออกมาถ้าได้นกตัวดอกแต่นกเขาหอดสองสามตัวเลยมันเห็นไปเรียนลั่นเบิด รอบนี้รอบที่สามเนี่ย รอบที่สามได้แล้วครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับคู่เตะกันดีอยู่ พอดี ผมมามันบ่ติด ก็เลยบ่ท่านเขามามันหยับไปมันหยับไปหันก้อนนะเดี๋ยววางนกปวดมันว่นจกนกอยู่บ่เดี๋ยว โอ้อย่ามาบ่ท่าน มันก็คือพี่แล้วมันจกนกพี่แล้วโจกตัวข้างนอกพี่แล้วบ่เดี๋ยว แต่ว่าบ่ท่านมันตายยังไงอยู่ โอ้โห ทีละทีละ ให้ดูให้ดู แม่มัน แต่มาบ่ท่านมันกินตัวนอกเนี่ยเห็นบ่เนี่ยกินตัวเนี่ย นกกระปูดอ่ะ ดู ผลงานมันดูนกกระปูดเขาบ้างหนึ่งนี่ เห็นบ่นกกระปูดมันจกนี่ นกต่อผมอยู่ในนี่ขยมบอลมันบริยนใส่นกต่อ มันบริยนเนี่ยมันมันตายยังไงอยู่ บอกไงผม หมันอยู่ครับแต่ว่านกกระปูดเขา เขามาพอดีนกมันติดนกเฉลิมติดพอดี นกติดดีดอยู่ปกติ เนี่ยตัวนี้เสียงกลางไปไงครับ คู่หนาอยู่คู่ดีดีอย่างดีดี โอ้ อันเดียวเห็นว่าท่านมันตาย นี่ครับผลงานมันมันดูมันมันกำลังจิกเป็นนี่มาเลย พอเห็นพับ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 สนุกต่ออยู่ มันบ่ท่านได้เรียนงานนกต่อมันเอาทางนอกก่อน ผมขี่รถไล่ท่านครับออกไปแล้ว อ้าวถือว่าหมานอยู่ครับโอ้ตายตายอย่ามันเสียดายนกต่อหน่อยเนาะ เอาเก็บนกก่อนครับขืนเอาได้บ่ได้ใส่ไม่เสา เอาเอาหมานอยู่ดอก แต่ว่าวิทย์นกกับปูดว่าหนึ่งสามารถว่าท่านมันตายซึ่งนกต่อนกอย่างไรบ่ โอ้อันนี้ต้องระวังจังหน่อยบ่ได้บ่ได้ มีไก่ไว้ตัวนี้ โอ้มึงดูพุ่น จะมันได้จิกกินนี่ก้อนนั่นเนี่ย ตัวนี้มันหาวครับเมื่อวานครับผมว่าฟังอยู่มันหาวมันขันบ่เศร้าแก่มันเลยมาลอยเอาบัก เสียงไงผมมาใส่เนี่ย น้องบักไอ้น้องบักเทพท่องมาเมื่อวานบักเทพท่องได้ เสียงหน่อยไป ตัวจัดคารบจัดมือนี้เอาบัก ใหญ่มาบักใหญ่น้องบักเทพท่องมา หมันคือเขา โอ้โหอย่ามาเสียนกอย่ามาเสียนกเดี๋ยวไปเห็นว่าภาพภาพแดงขึ้นอยู่ มันประโจกนกเหรียญนกเหรียญงานนกตัวทั้งนอกกันครับ พอดีผมเรียนท่าน ขออนุญาตเอานกลงก่อน ตัวสองคันเห็นบ่นะเนาะมันตื่นหมดใหญ่อยู่ที่บัดนี้ นึบ ป่าเถอะจกนกต่อไว้จกนกต่อไว้อยู่นี่แหม่ นั่นตัวเฉลยมัน แต่ว่าดีอยู่บ่ทันจกหัวบ่ทันจิกหัวนี่ แต่ว่าเอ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 าปีกไปแดงครึ่งนี่มันกินมันจะกินนกกระปูดมันจะกิน ตัวผมก็ยุ่งสีอยู่ ตัวนี้เชียงครับเอาขออนุญาตเก็บนกครับเจ็บบ่รอดเจ็บบ่รอด แต่ว่าพอมันเสียใจได้นกตัวนี้ครับ เอาเท่านั้นแหละครับเก็บนกก่อนนะครับเนาะอนุญาตครับ